นี่คือไฮไลท์นะครับที่ทำให้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ของแท้ก็คือรายละเอียดเล็กๆที่หลายๆคนมองข้ามการทำกล่องก๊อปอ่ะเขาจะเอาแค่
ขนาดคนที่มาดูร้านโมเองก็ยังไม่ได้มาแบบเปิดดูอย่างนี้
พี่เขาบอกว่าก็จะคืนเงินเต็มจำนวนนะครับถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่ของแท้แสดงว่าเชื่ออะไรได้มั่งเนี่ย <laughs> เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง ทุกคนดูดิของเทียบเขามีแบบผ้าอย่างดีมีโลโก้ถ้าคุณเช็ดแบบอยากจะขิงคนอื่นคุณโดนหัวเราะกลับมานะ <laughs> คุณขายของแบบนี้ได้ยังไงหรือว่าเราได้ของปลอมมาวะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์การที่ซื้อของในงานปืนนะครับ ก็จากวันนั้นที่ผมไปงาน ซี ดี ซี Airsoft Expo นะครับก็ได้ซื้อ Scope รุ่นหนึ่งมานะครับก็คือรุ่น หนึ่งถึงหก คูณ ยี่สิบสี่ นะครับ Strike Eagle AR BDC สาม นะครับก็ได้มาราคาไม่แพงนะครับตอนนั้นก็คิดว่าเขาจัดโปรโมชั่นนะราคาในไทยก็จะมี ของร้าน outdoorvision นะครับก็คือจะเป็นกล้องรุ่นนี้เลยราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูรูปใหญ่แล้วกันหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยเรามาติดตรงจุดเนี้ยครับที่ผมสังเกตว่าเฮ้ยหรือว่าเราได้ของปลอมมาวะวงแหวนสีทองเนี่ยนี่คือประเด็นเลยที่ผมต้องโทรหาเจ้าของร้านที่เขาขายให้ผมนะครับผมไม่ขอบอกว่าซื้อร้านไหนแล้วกันขอสงวนสิทธิ์ไว้แล้วกันแต่ขอแชร์ประสบการณ์แล้วกันว่าวิธีดูของแท้ของปลอมดูยังไงนะครับและนี่ก็คือของที่ผมซื้อมานะครับอันนี้โลโก้ไม่ชัดเจนนะครับอันนี้ด้วยเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะฮะ นี่ข้างในก็เหมือนของจริงเลยนะฮะ อันนี้คือมีอุปกรณ์คล้ายจริงทุกอย่างเลย นี่ทุกคนดูนะ ผมตลกอยู่อย่างหนึ่ง เนี่ยขนาดในคู่มือยังเป็นแบบวงกลมสีทองเลย แต่ดูนะเดี๋ยวแกะให้ดู เนี่ยดูโฟมก็ไม่เหมือนละ มันสวยมากเลยนะของอย่างเงี้ย เหมือนทุกอย่างทุกจุดเหมือนกันหมดเลยครับเส้นเล็งก็เหมือนกัน ทุกจุดเลย มีแค่จุดนี้จุดเดียวนะฮะที่ทำให้เขาตกม้าตายนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเขาก๊อปยังไง นี่เลยนะฮะ สีดำ สังเกตไหมฮะสีดำหมดเลยที่ตัดสินใจซื้อก็เพราะเส้นเล็งมันสวยมากยกเว้นจุดนั้นจุดเดียวที่ทำให้ผมลองทักพี่เจ้าของร้านไปนะฮะตอนแรกก็คิดอยู่ว่าทำไมมันถึงราคาลดเยอะแปลกผิดปกติก็เลยโทรไปก่อนว่าพี่เขาให้เบอร์มานะครับก็โทรไปปั๊บพี่เขาบอกว่าของแท้นะครับเดี๋ยวพี่ลงไปดูให้ละกันที่มันไม่เหมือนยังไงบ้างของพี่ก็เป็นสีดำเหมือนกันเลยพี่เขาพูดดีอะฮะไม่ไม่ได้มีแบบตกใจหรือแบบอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นของปลอมเลยพี่ก็บอกว่าถ้าไม่แท้ยินดีคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะยังไงพรุ่งนี้มาดูกันครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้านพี่โมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ากล้อง VORTEX Strike Eagle หนึ่งถึงหกคูณยี่สิบสี่ เราไปดูว่าของจริงมันเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันครับ สวัสดีครับพี่โม ครับ ผมเจอของที่มันเป็นน่าจะของเทียบ
อ่า
ที่เขามาขาย
สวัสดีค่ะ เขาบอกว่าเหมือนกันมากเลยนะ คนเขาไปเจอที่งาน Airsoft ที่มาหาโมวันก่อน
กล่องเหมือนกันไหม
เหมือนไหม อันนี้ก็คือในรูปนี้ก็คือจะเป็นของที่ทางคุณยอดเจอมาเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของโมที่อยู่ที่ร้านอ่ะ มาดูข้อแตกต่างกันเนาะ
นี่เลยครับ
ก็ตั้งแต่นี่ใช่ไหมคะ ตัวปรับที่ปรับด้านใน
เป็นสีทองอะของจริงอะส่วนของเทียบก็จะเป็นสีดำ เป็นข้อสงสัยที่ผมสงสัยประการแรกเลยในการเปิดดู
ซึ่งหลายๆคนจะไม่ค่อยเอ่อเปิดมาดูอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
ขนาดคนที่มาดูร้านโมเองก็ยังไม่ได้มาแบบเปิดดูอย่างนี้ อืม อันนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึง ลองลองเปิดขอเขาหมุนดูนะคะ ละเอียดนิดนึงอ่ะ อย่างอันนี้ก็แบบ มันก็จะแบบ
อ่ะ
หรือว่ามันจะประมาณนี้
อันนี้ อันนี้ อันนี้หมุนดีกว่า
อ่า
ของเขาจะเป็นแบบ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนอย่างนี้เลยครับพี่ ฟีลลิ่งเหมือนเลยครับ
ค่ะ
ที่ไม่เหมือนกันสองอย่างอะครับ ในเรื่องแรกก็คือสี สีทองนี้ครับ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือสีไฟของ ของในดอทนะครับ มันก็จะของแท้
จ้ะ
ผมลองแล้วเมื่อกี้ เข้มกว่า
ค่ะ
และสู้แสง อันนั้นอ่ะจะดับตั้งแต่ไฟไม่ได้สว่างมากเลย มัน มันแค่แค่เห็นแสงเข้านิดเดียว
อืม แต่เราปรับอะไรสุดแล้วใช่ไหมคะปรับ
ปรับสิบเอ็ด เลย เปลี่ยนฐานใหม่แล้วด้วย
ปรับสิบเอ็ด เคยมีคนมาบอกเหมือนกันว่ามันจะจางกว่าที่เขาขอมาลองที่ร้านเหมือนกันก็มีนะคะ
ครับ
จุดนี้ก็เคยเจอเหมือนกัน
เนี่ยครับ คือข้อแตกต่างเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับ ก็จะมี มัน มันตรวจยากอะครับพี่โม
หมายตอนที่เราไปเจอที่ร้านเราจะรู้สึกเลยเนาะว่ามันจางถูกไหมคะ
ตอนนั้นผมส่องเลยตั้งแต่ตอนแรกมันจะมีอยู่ในคลิปผมคลิปนั้นนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมให้ดูก็คือมันจะส่องสองที่ออกเนี่ยอย่างเงี้ยบรรยากาศด้านนอกแสงมันจะแบบมันบังบังไฟหมดเลยไฟสีแดงจะมองไม่เห็นเลยแต่อันเนี้ยยังมองเห็น
ค่ะ อืม อ่ะ ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่ง อันนี้ก็ระวังไว้
ใช่ครับ
ถ้าแบบถ้ารู้สึกเอ๊ะแปลกใจแล้วมันดอทมันควรจะสว่างกว่านี้ก็ให้ให้ให้เอ๊ะขึ้นมาไว้ก่อนเนาะ
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องตัวเลนส์ก็เหมือนเลยครับพี่
เหมือนเลยใสเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ใสเหมือนกัน น้ำหนักเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างกับผลิตมาที่เดียวกันเลย ฝาก็เหมือนกันเลยนะฮะ อย่าบอกนะ
แพ็กเกจเหมือนกันเลยเนาะ
ที่นี่คือจุดที่ถ้ามองผ่านๆคิดว่าเหมือนกัน แต่มันจะมีจุดหนึ่งครับ รายละเอียดต่างกันก็คือตรงนี้ฮะ อันนี้ของของที่ผมได้เจอมาคือมันจะนูนออกมาเลย เราไม่กล้าไปขันด้วยกลัวพัง แต่ของของแท้ของร้านพี่โมก็จะเป็นแบบพอดีเลยนะ ไม่เกิน ส่วนซีเรียลอะฮะ เหมือนทุกอย่างเลย
<laughs>
พี่โมครับดูดิครับ
ใช่เหมือนกันเลย ถ้าของปลอมจะไม่มี serial number แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็อ่ะมีแหละ
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง
ทำเสมือนมาก
เหมือนแม้กระทั่งน้ำหนักผมไม่น่ารีบส่งคืนเลยผมน่าจะเอามาให้พี่ดูก่อน
อืมใช่น่าจะมาเปรียบเทียบเราจะได้เห็น
ตอนนั้นผมกลัวเขา บล็อกผม
อืม
แล้วก็หนีไปเลยผมก็เลยแบบ เอายังไงดีให้เราได้เงินคืนเร็วที่สุดแล้วเราก็ซื้ออันใหม่ผมคิดแค่นั้นตอนแรกจะไม่ได้ทำคลิปด้วยซ้ำแล้วก็เออมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือถ้าคนสังเกตกล่องจะดูดีมากเลยอันนี้
ค่ะ แล้วก็ตัวกล่องใช่ไหมเมื่อกี้ที่โม
ของเขามันจะออกสีแบบหม่นๆน่ะมันหม่นๆทั้งกล่องเลยความชัดต่างกัน นี่เลย เห็นไหมโลโก้ต่างๆผมไม่รู้ว่ากล่องมันเก่าหรือยังไง แต่ดูลักษณะของกล่องนี่คือผมไม่ได้ผ่านการขนส่งนะผมหยิบมาเองเลย นี่ตอนออกจากร้านผมก็หยิบมาเองมันก็จะบุบอย่างนี้นิดนึง เหมือนของหลุด คิว ซี หรือเปล่า อาจจะเป็นของหลุด คิว ซี ก็ได้นะทุกคนสังเกตไหมมันจะจางกว่าเยอะเลย คือผมแทบจะมองไม่เห็นนะพี่แต่ต้องเอาแดดเนี่ยส่องดูถึงจะมองเห็นแต่นี่คือ
ค่ะ อืม
ไม่ต้องมีไม่ต้องมีแดดก็ได้เนี่ย
อืมค่ะมันจะคมกว่า
คนดูดิ คมมากแล้วก็ชัดเลย นี่คือสิ่งที่ของแท้มี เรามาดูมุมอื่นกัน มุมนี้ เหมือนไหมครับ ดูไม่ออก
อืม
ดูไม่ออกเลย มีอะไรไม่เหมือนนะ แอบเจอจุดหนึ่งจุดที่ไม่เหมือนนะครับ ความห่างของตัวเลขกับบาร์โค้ด สังเกตไหมอันนี้นี่ของปลอมห่างมากกว่า ส่วนของแท้จะชิดมากกว่า
อืม
เห็นไหมครับ
นี่ของวาเทคอีกรุ่นหนึ่งใช่ไหม
อ่านี่ของอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
อืม
รายละเอียดของเส้นเล็งก็เหมือนกันนะทุกคน
วิโมยังสังเกตไม่ออกเลย
ความห่างของ Strike Eagle กับแบรนด์
อืม
ต่างกัน เห็นไหม เป็นรายละเอียดเล็กๆที่หลายๆคนมองข้าม การทำกล่องก๊อปอ่ะเขาจะเอาแค่ภาพรวมไม่ได้เอารายละเอียด คือเขาจะเปลี่ยนนิดหน่อยเพื่อป้องกันการโดนลิขสิทธิ์นะทุกคน
อืม
นี่คือของแท้นะครับ ของร้านวิโมก็จะมีความห่างเยอะกว่า เห็นไหม ส่วนของเทียบ มันก็จะมีความห่างน้อยกว่า อ่า เช่นเดียวกัน อันนี้เห็นไหมคำว่า Rifle Scope ตรงนี้ของแท้ก็จะชิดกว่า ของเทียมก็จะห่างกว่า เหมือนสลับจงใจสลับให้มัน ไอ้นี่ห่าง ไอ้นี่ต้องแคบกว่าของแท้ อันนี้คือ ด้านในของ ของร้านพี่โมครับ ของแท้แน่นอน
ค่ะ อืม
เอ่อ
เหมือนเชียว
โอ้โห <laughs> ตากล้องลองแยกดิ
อืม
อ่ะเหมือนไหม
นี่ตรงนี้ล้ำๆหน่อยนึง
ตากล้อง อ่า อันนี้ของแท้นะครับ เขาเขาล้ำออกมา แต่สังเกตไหมทุกคน อันนี้เป็นจุดที่ ไม่สังเกตไม่รู้แยกไม่ออก กระสุนเบี้ยวทุกคน <laughs> กระสุนเบี้ยว และ อย่างอื่นนะครับ อย่างอื่นไม่ ก็ไม่แล้วนะ นี่ไง กระสุนฝั่งนี้ก็ อันนี้มันชิดไปกว่า
อืมค่ะ
อ่า นี่ของของพี่โมก็จะเป็นแบบนี้
กล่องมันจะพับเนียนกว่านะ
เห็นชัดปะ เนียนกว่าครับ อ่า ของแท้ตรงมุมกล่องจะมีปลอกกระสุนอีกหนึ่งอัน แน่ ของปลอมหายไปไหนเนี่ย สงสัยก๊อปไม่เนียน โอเค อีกอันหนึ่ง สังเกตไหม กระสุนมันแปลกๆ สีแปลกๆ มีอะไรอีก อันนี้เหมือนกัน
อืม
หมดแล้ว
แต่พวกโฟมภายในนี่เหมือนกันไหมลอง
อันนี้คือโฟมของแท้นะครับทุกคนที่ผมเห็นของฝรั่งก็เป็นแบบนี้นะ ไม่มีการเปลี่ยนโฟมแน่นอน ตัดมาเป็นแบบนี้เลย ของเขามาดีเลยครับ โฟมอย่างดี
อืม
โฟมดีแบบอันนี้ คือโฟมเขามันเป็นก้อนเดียวกันเลย
อ่าไม่ใช่แบบเป็นชั้นๆแบบ
ไม่มีตรงเว้นเว้นช่องว่างไว้ใส่ของแถมไม่มี ของเขาจะเป็นแบบเรียบเหมือนเหมือนเหมือนโฟมแบบอย่างดีอะอย่างเงี้ยเราเวลาเราสั่งตัด hard case ปืนเราจะได้โฟมอย่างนั้น ส่วนของแท้ก็จะเป็นแบบโฟมเป็นชั้นอย่างนี้ อันนี้ผมสังเกตว่า ของแท้ก็จะเป็นแบบนี้จริงๆ เพราะว่าฝรั่งก็ก็แกะมาเป็นแบบนี้
อืมเพราะว่ารุ่นอื่นเนี่ยก็เป็นแบบนี้
เนี่ยเห็นไหมรุ่นอื่น อันนี้หนึ่งถึงแปด
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นโฟมอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเขานะครับ แถมอันนี้ครับพี่โม
ค่ะ
คืออะไรเอ่ย
เป็นผ้าเช็ดเลน
นี่
จริงๆอันนี้ก็มีมันจะเป็นอันนี้
นี่ใช่ไหม มีโลโก้ด้วยนะ อ่า ของเขามีโลโก้ VORTEX เลยนะทุกคน โอ้โห แบบพรีเมียม แต่ว่าของแท้มาดูของแท้กัน
ลองแกะดูก็ได้
มีหรือเปล่า
อืม ไม่มี
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง ทุกคนดูดิ อันนี้ให้ดูแบบไม่ต้องเปิดหมดหรอก เดี๋ยว ติดลิขสิทธิ์ <laughs> นี่ของเทียบเขามีแบบผ้าอย่างดี มีโลโก้ ถ้าคุณเช็ดแบบอยากจะขิงคนอื่น
อืม
คุณโดนหัวเราะกลับมานะ <laughs> เพราะว่าของแท้เขาไม่ได้มีโลโก้นะทุกคน
รุ่นอื่นก็ไม่มี
คู่มือที่เขาให้มา อันนี้ของ
ของแท้
ของแท้อุ้ยสีชัดมากแต่ของเขาเป็นเหมือนแบบถ่ายเอกสารสีมา อันนี้อันนี้ดูแตกต่างเลยทุกคนดูดูความพรีเมียม แตกต่างกัน และอีกอย่างหนึ่งที่ผมผมถามเขาไปว่าทำไมในกล่องอ่ะในคู่มือเขาให้มาวงแหวนมันเป็นสีทองนะพี่ เขาตอบผมว่าไงรู้ไหมเขาตอบผมว่า รุ่นที่น้องได้เนี่ยมันเป็น SFP วงแหวนก็เลยเป็นสีดำไงแต่รุ่นที่เป็นวงแหวนสีทองอ่ะมันต้องเป็น FFP เว้ย มันขยายตาม
อ่ะ อันนี้ก็อันนี้ก็รุ่น SFP ไม่ใช่ FFP ก็ยังเป็นสีทองเหมือนกันนี่หนึ่งถึงแปดนะคะ
เหมือนกัน เห็นไหม
นี่
มันเป็นอย่างนี้ทุกทุกทุกใบเลยนะครับพี่โมคือไม่
อืม
ไม่มีความชัดเลย มันเหมือนกระดาษถ่ายเอกสารแต่ว่าเป็นเป็น
อืม แต่กระดาษเหมือนกันใช่ไหมคะ
กระดาษเหมือนกันแต่ฟอนต์ไม่ได้คุณภาพของสีหมึกไม่ได้
อืมน่าสนใจ
เห็นไหมแตกต่างกันเยอะเลย อันนี้ดูดูขอดูหน้าอันนี้
อ่ะอันนี้เป็นเรื่องเส้นเล็ง
เส้นเล็ง ก็อันนี้ดูชัดกว่าเยอะและดูเป็นเป็นของแท้ อันนี้ก็เหมือนกับใน พี ดี เอฟ ของในเว็บไซต์ของต้นฉบับของ VORTEX
อืมค่ะ
ก็มีแค่นี้นะครับใน อุปกรณ์ของที่กล้องให้มา
ค่ะ ถอดออกได้นะ
ได้ครับ อันนี้ก็ปรับได้เหมือนกันเลย
ใช่ใช่นี่ก็ ปรับสายตา
สายตาสั้น เหมือนกันเลยครับพี่ อ่ะดูดิ เห็นไหมตากล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนไม่เข้าเหมือนกันด้วย นี่ อย่างกับแฝดพี่แฝดน้อง ส่วนอันนี้อะครับ อ่า ผมไม่ได้ถ่าย แต่ไม่เหมือนทุกคนดูนะ อันนี้ของแท้นะครับ ก็คือ หนึ่งถึงหกคูณยี่สิบสี่ อันนี้จะชิดกัน แต่ของเทียมหรือของเทียบ ห่างกันใช้ได้เลยแหละ แต่ดูไม่ออกนะ ถ้าดูแบบผ่านๆ ดูไม่ออกแน่นอน Strike Eagle น่าจะ เว้นระยะไม่เหมือนกันด้วย เนี่ยผมสังเกตในรูปตั้งแต่ในรูปแล้ว
อืม
ว่าทำไมมันถึง แตกต่างกัน เนี่ยทุกคนเห็นปะ รายละเอียดเล็กๆเอง ส่วนอันนี้ก็ ส่วนโลโก้อันนี้ เหมือนกันเลยครับ
ค่ะ
ฝาปิด วัสดุเหมือนกัน
มีแค่ไม่กี่จุดเท่านั้นเองเนาะ
ไม่กี่จุดเลยครับ เรียกได้ว่า แต่ก็ว่ากันอีกเรื่องก็คือความทนทาน อันนี้เราไม่ได้ทดสอบ เพราะว่าถ้าทดสอบ ผมคงน่าจะไม่ได้คืนเงินนะทุกคน
อืม
<laughs> ตอนนั้น พี่ก็บอกว่าผมใช้หรือยัง เอาไปใช้หรือยังน้อง พี่มาพูดอย่างเงี้ย ยังไม่ได้ใช้ครับพี่ โอเค เดี๋ยวยังไงก็ ถ้าทุกคนอยากจะซื้อ scope นะครับ ก็แนะนำร้านพี่โมได้นะครับ
เข้ามาดูได้เลย ที่จริงก็มีที่จริงมีครบทั้งสามรุ่นเลย เอามามาเปรียบเทียบกันก็ได้ เผื่อใครอยากรู้หนึ่งถึงหกกับหนึ่งถึงแปดหรือ FFP เนี่ยต่างกันยังไงนะคะ
ร้านก็อยู่ที่ไหนครับพี่
ร้านอยู่กรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดค่ะ อยู่ในโครงการ Curve เซเว่น
อ๋อครับ ก็ก็ดูกันดีๆนะครับ ถ้าอยากได้กล้องแท้ก็มาร้านพี่โมนะ อย่าอย่าไปดูแบบซีซัวแบบได้ของถูกนิดหน่อย ซื้อมั่วอย่างนั้นน่ะ คุณได้ของปลอมนะ ระวังแล้วกัน โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YAPBOH และช่อง
Channel Mo ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาเยี่ยมชมร้านนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ